สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเออบอกเล่าเรื่องราวนะ ความเป็นอยู่ของเรานะ ที่อยู่ที่ฝรั่งเศสนะคะ ในวันที่เราย้ายเข้ามาอยู่บ้านหลังน้อย บ้านหลังเล็กๆของเรานะคะเมื่อปี สองพันยี่สิบ ปีนี้ก็จะเข้าปีที่สามแล้วนะ ก็ได้ญาติพี่น้องเพื่อนๆลุงป้าน้าอานะมาช่วยกันขนย้ายของนะคะ จากอพาร์ตเมนต์นะคะมาอยู่บ้าน บริเวณ สวนนะรอบบ้านเราก็จะมีสวนเล็กๆพอให้ได้ทำการเพาะปลูกนะ พืชผักไว้กินนะพวก มะเขือเทศผักชีผักกาดผักโหระพาตะไคร้อะไรประมาณนี้นะคะเอาไว้กิน ก็เป็นความสุขเล็กๆของของครอบครัวเรานะคะก็ ถ้าไปซื้อก็จะเดินทางไกลนิดนึงนะเพราะตลาดเอเชียก็อยู่ไกล หกกิโลนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะเรามาแบ่งปัน เรื่องราวนะคะ ให้เพื่อนๆนะว่าเราเป็นอยู่ยังไงอยู่ที่ฝรั่งเศส เป็นเป็นยังไงอยู่แบบไหนนะก็ประมาณนี้ นะก็มีความสุขแบบแบบ แบบพอเพียงค่ะนะในต่างแดน อพอใกล้ ฤดูใบไม้ใบไม้ผลิเนี่ยก็คือเราสามารถปลูกได้เนาะปีแรกๆก็ค่อนข้างจะสวยอยู่นะดินค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์นะพอปีถัดไปก็ปลูกก็จะเริ่มแบบไม่ค่อยสวยละ นะก็ ก็ประมาณนี้ค่ะแบ่งปันเรื่องราวแล้วก็ คุณพ่อบ้านก็จะทำการตัดต้นไม้ตัดแต่งกิ่งต้นไม้รั้วบ้านนะเองนะคะ อันนี้เราก็จะทำเองเพราะว่าเออถ้าจ้างเขานี่ก็ค่อนข้างจะแพงพอสมควรนะแล้วก็คุณพ่อบ้านก็มีอุปกรณ์เครื่องตัดมี บันไดอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะก็อะไรที่เราสามารถทำได้เราก็จะทำเองอ่าเราก็ประหยัดประหยัดไปนะเพราะว่าจ้างเขาแพงจริงๆอยู่ที่นี่ทุกอย่าง เอ่อ ต้องอยู่ให้เป็นนะเพราะว่ามันมันจะแพงไปหมดทุกอย่างเลย ใช้เวลาในการตัดก็ประมาณ วันสองวันได้นะเพราะว่าต้นไม้ค่อนข้างจะสูง อตอนที่เราย้ายมาอยู่ใหม่ๆนี้เราก็ไม่ได้ทำอะไรเลยเราไม่ได้ตัดแต่งเลยนะอพอเข้าปีที่สองเราเพิ่งจะมาตัดแต่งนะก็ก็เลยต้องใช้เวลานานพอสมควรนะคุณพ่อบ้านก็ค่อยๆทำค่ะ ค่อยๆทำนะแล้วก็ พอตัดเสร็จแล้วพวกกิ่งกิ่งไม้อะไรพวกนี้เราเราก็เก็บใส่ถังนะคะเขาจะมีแยกถังไว้อยู่แล้วถังสำหรับพวกไม้กิ่งไม้ อ่าเขาเขาเขาจะมีอ่าเป็นถังสีเขียวนะคะตามที่เห็นเลยนะเราก็จะค่อยๆทยอยค่ะเพราะว่าเขามาเอาก็อาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งนะเราเราก็ไม่ได้ทิ้งทีเดียวนะก็ทำแบบนี้นะ กิ่งไม้เอ่อค่อนข้างจะเยอะนะ เราก็เลยให้เอ่ออานะอามาช่วยขนไปทิ้งให้ด้วยนะคะ ส่วนต้นไม้ต้นนี้ที่ปลูกไว้หน้าบ้านมีเขาปลูกไว้อยู่แล้วนะคะเผื่อว่าต้นค่อนข้างจะใหญ่นะเราเราจำเป็นต้องตัดเพราะว่ารากรากของต้นไม้เนี่ย ทำให้บ้านเราทรุดได้นะเราก็เลยจำเป็นต้องตัดออกนะคะ สำหรับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้นะคะ ก็มาแบ่งปันเรื่องราว ความเป็นอยู่นะคะว่า สำหรับครอบครัวเราเนี่ย ครอบครัวเล็กๆเนี่ย อยู่ยังไง ใช้ชีวิตก็ประมาณนี้นะคะ ไลฟ์สไตล์ประมาณนี้บ้านๆเนาะ ก็ขอบคุณสำหรับ ทุกท่านนะที่เข้ามาชมนะคะ ก็มีอะไรติชมได้ คอมเมนต์ได้นะ ก็ ไว้เจอกัน อี พี หน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ